อุโลก ซิตี้ครับ สำนักข่าวไทยรายงานจากกรุงอุโลกซิตี้ วันนี้เรามารายงานข่าวเรื่อง คนมาเที่ยวครับ เป็นสนุกมากนะครับ ดูดอกเจียวครับ สวยไหมครับ เยี่ยมมากครับตรงนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เยอะมากครับ เราอยู่กลางทุ่งดอกเจียวนะตรงนี้ ครับดูนะครับ เอาแต่ดู นะผัดไทยเอาของ
อะไรนี่บ้าง